สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมเพชรนะครับบานาน่าโกโก้นะครับวันนี้ เรามาอยู่กันใน map เดิมนะครับ A Dusty Trip นั่นเอง ซึ่งผมอยากได้ปืนนี้มากๆเลยเป็นคนที่ไม่มี Robux กับเขา กับชาวบ้านเขานะครับเฮ้ยข้างหลังมันเขียนอะไรอะ เปอร์เซ็นต์เหรอ นะครับนะ อันนี้โอ้ย เคลมยังไม่ได้เคลมนะครับพวกนี้ เคลมมารับ quest อุ้ยอีก3ไม่กี่ quest ก็ได้ปืน Deagle อันใหม่ อีกบอกหนึ่งนะครับ อ่ะ10 วัน นะครับวันนี้ จะเป็น ช่วง ขายซอมบี้ จะเป็นช่วงขายซอมบี้นะครับนะ ขายซอมบี้ EP 1ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันกับ เอารถเลยดีรถตู้ไหม เอารถบ้านหรือเอารถสติงเอารถบ้านนะครับนะ แต่มันจะผ่านตรงสะพานได้ไหมอันนี้ไม่รู้ ที่เรารู้คือผมอยากได้รถคันนี้ ประหยัดทรัพยากรนะครับนะ อ่ะเอาคันนี้แหละ skin สวยๆนะครับนะปิดเสียงไปสิแล้วเปิดเสียงไอ้นี่ นะครับ เอาสีนี้ไหม โอ้โหตอนแรกบอกไม่มีเสียงไง โอ้โห ไม่ได้นะครับ ไปลุยกัน วันนี้เรามาอยู่ในด่านทะเลทรายนะเพราะด่านยากมาขายซอมบี้ไม่ได้ไป แต่คนเดียวอย่างเดียวดายนะครับ นะ มาอยู่กับรถคันเดิมแต่ไม่ใช่ช่วงรีวิวรถนะไม่ใช่ช่วงทดสอบรถนะ จะเป็นช่วงขายซอมบี้นะครับเราต้องแวะทุกบ้าน เราจะร้านลุงแดงเราก็ต้องเอาซอมบี้ไปขายนะครับนะ เราจะเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็น ไม่ได้ พูดไม่ได้เดี๋ยว เอกสิทธิ์นะครับนะ ไม่รู้มันจะโดดไหม เพลงนะครับนะ นะ ผมดูกระเป๋า8ช่องของก่อนนะครับนะ มีไก่กระโต๊กกระโต๊กนะครับ ก็ แล้วก็ดีเกิลแล้วก็ปืนเชือกนะครับนะ แล้วเอาปืนเชือกมาเพื่อจะขายซอมบี้นะครับ นะ นี่ใส่ล้อ คันนี้จะประกอบง่ายแบบง่ายมากนะครับมันเป็นรถข้ามได้นะครับนะ มันจะประกอบง่ายนิดนึง นะครับนะ รอ กินถั่วมาถั่วติดคอ เอาใส่เครื่องนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมรถไหลแหล่ ไอ้เจ้ารถไหลแหล่รถประจำตัว รถไหลแหล่เป็นรถอันดับหนึ่งนะครับ รถ คันรองลงมาก็เป็น เต้าอ้วนหรือรถตู้นั่นเอง อ่ะ EP 2 a dusty trip และ EP 1 ของช่วงขายซอมบี้นะครับ มันจะงงไหมอ่ะ EP 2 ของแมป a dusty trip นะครับ แล้วก็ EP 1 ของช่วงขายซอมบี้นะครับนะ เติมแก๊สไป นะครับนะ ผมไม่ชอบไอ้นี่ที่มันสอนขึ้นมาเนี่ย ผมเล่นไปแล้ว มันต้องมีตั้งค่าปิดได้ไหม อ่ะ ขับอ้อมไป แต่จะผ่านสะพานได้ไหมครับ จะเจอร้านลุงแดนก่อนสะพานได้ไหม ต้องลุ้น ประมาณคลิปนี้ก็คือต้องขายซอมบี้ให้ได้ 1 ครั้งไม่ก็2 ครั้งนะครับ 1 ครั้งก็พอแล้วมั้ง ไม่ค่อยเจอร้านลุงแดนเลย พอเวลาไม่อยากเจอมาไป10 ล้านนะครับ เวลาอยากเจอเนี่ยแทบไม่มี แบบนี้คือแบบโอ้โห ป่ะ ขี้เกียจดึงเบรกมือครับ <coughs> เบื่อการดึงเบรกมือ น้ำมันเอาไปดีไหม ในรถเราเอาอยู่ ข้อเสียของรถคันนี้คือที่เก็บของน้อยอีกเช่นเดิม <coughs> นะครับนะ น้อยมากแบบ มีแค่ข้างหลังอ่ะกับข้างๆอ่ะ ถ้าเยอะกว่านี้มันก็จะติดล้อแล้วก็ติดข้างหน้านะครับ มันจะบังวิสัยทัศน์ของเรา นะ ขนทุกอย่างไป ไปนะครับ ถึงเวลาออกตัวรถ ต้องหาบ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะครับ ผมจะเริ่มถ่ายคลิปอีกทีตอนเจอบ้านอีกหลังหนึ่งครับ เจอบ้านแล้วครับ แต่ไม่รู้จะมีซอมบี้หรือเปล่า นะครับ และจะมีของแปะหรือไม่ จอด มีซอมบี้ไหม ไม่มีอะไรเลยครับ ยังมีออย เดี๋ยวออยมา เอาไปเป็นของแปะนะครับนะ ของแปะเอาไว้ขายซอมบี้ นะ บ้านนี้ไม่มีซอมบี้ก็ไปเจอกันบ้านต่อไปครับ ตอนนี้เราเจอห้องน้ำสาธารณะนะครับ โห มันซอมบี้ตัวใหญ่ มันติดบนหลังคา มันจะฆ่าได้ไหม ไม่รู้นะครับ มาลงจากรถนะครับนะ บนฝนเราตก มีแอมโมของดีของดี มีระเบิดด้วย ไดนาไมต์นะครับ กระสุนอันนี้คือกระสุนอ่ะ ติดรถไป มีมิวแทนไหม ที่มันไม่ได้มีครับนี่อยู่ข้างในนี้ครับออกมาครับ คุณไม่อยู่เลยในนั้น เฮ้ยมันไม่ออกมามันไม่ตามออกมา แกต้องตามออกมาสิ ฉันไปดูห้องข้างๆก่อนเดี๋ยวผมไปดูข้างๆก่อน ห้องนี้ฝั่งผู้หญิง มีใครอยู่ไหม โอ้ย อาหารดีครับดี ดีคืออาหารอาหารคือดี บักหยิบของไม่ได้อีกแล้วแน่เลย โอ้ยเนาะหยิบช้าโอ้โหเกมกระตุก เกมกระตุกแบบกระตุกสุดๆอะ ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกยังไงแล้วนะครับนะ เอาระเบิดโอ้โหเห็นไหม เกมโคตรกระตุกอะ รถติดจับแล้วมานะ รถไม่ระเบิดใช่ไหม โป๊ด ตูม ตายตาย เย้กระเด็นออกมาข้างนอกนะครับนะ เอาของอันนี้เปะนะครับนะ วิธีสูตรนี้ ก็มีของติดรถอันนี้ ติดรถหลังนะครับ เดี๋ยว ทำยังไงแบบนี้เหรอ มันไปรถยังไงอ่ะอ๋อนี่เห็นไป บอกแล้วครับเกมกระตุกแบบ กระตุกแบบมหาศาลนะเดี๋ยวเอาปืนเชือกออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับนะ ปืนเชือกออกมา นั่น ยิง มานี่ซอมบี้มานี่ นี่ครับ มันยังขายซอมบี้ได้อยู่ เราจะเป็นเศรษฐี ซอมบี้ข้างบนไม่รู้จะเอามายังไงนะ ยิงนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับได้แล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ ระเบิดเผิดเพลิง เอา เดี๋ยว ทำไมมัน บอกแล้วครับเกมกระตุกเป็น เกมกระตุกแบบ เราได้ซอมบี้มาแล้วตัวหนึ่งนะแต่นี่เราหิว เรากวาดหาอาหารก่อน ระเบิดมันระเบิดกระจายเมื่อกี้ครับโห ไม่มีอะไรเลยอะอาหารกิน เนาะ ไปดีกว่านะครับ คลิปนี้จะเจอร้านลุงแดนไหม โอเคครับเราจะถ่าย ตอนต่อไปเมื่อเราเจอบ้านต่อไปครับ ที่มีซอมบี้นะครับ ถึงแล้วครับ นี่คือบ้าน ตรงนู้นก็มีหอคอยอีก อุ้ย นู่นครับ เอานู่นอะตรงนู้นนะครับ มีหอคอย แต่เราต้องทำการ สบาน่าของคุณ อุ้ย มีอะไรที่มันพอฆ่าไอ้นี่ได้ไหม ในอันนี้ มีอาวุธไหม มีอาวุธ มีอาวุธ มี ติดอยู่กับไอ้นี่นะครับนะ มาสิ ฉันไม่กลัวแกหรอก ออกมาสิ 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 แกทำไมไม่ตายล่ะ แกไม่มีอะไรขึ้นบนหัวเนี่ย บั๊กแน่นอนนะครับนะ ว่าใช้นี่ดีกว่านะครับ ดีเกิลนะครับนะ ใช้ดีเกิลก็จบแล้ว Monster Dance นี่ 1 2 สองนัดตายนะครับ แต่ปืนมันอะไรอะกระตุกมากแมป โอ้ย ปืน ไอ้พายุนี่ อุตส่าห์ฉันหนีรอดแกแล้วนะ ก็น่านะผมเจอพายุรอบหนึ่ง พายุมรสุมอะ โอ้ย เดี๋ยวขับรถหนีพายุก่อนนะครับ พายุหายไปแล้วดีมาก โคตรใกล้อะไม่แก ใกล้แบบใกล้สุดๆเลย หาล้อมาเปะนะครับอ่ะ เอาล้อเปะ แล้วมันจะออกมายังไงอะ ไม่รู้นะครับ ค่อยลอง ค่อยๆลอง ค่อยๆไปนะครับนะ อ่ะ ปืนเชือกเหรอ แกไม่ได้หรอก โอ้ย กระสุนเติมเองด้วยดีมากนะ อย่าแก้บั๊กนะ ผู้พัฒนาเกม คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีน้ำใจ เฮ้ย เอา ติดประตูซะงั้น ปืนเชือกไปอยู่ในค่ายไปได้ไง มันต้องหาของดันนะครับ เอานี่ดันได้ไหม ดันออกไปเนี่ย ดันออกไป ดันออกไป ไม่ให้ดันเข้ามา อยู่ดันออกไป ให้มันดันออกไปอ่ะ อยู่เข้าใจเขาไม่ให้ดันออกไปไหม ไปทางนู้น โอ้ย เนาะ สะบดึน สะบดึน จะออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ออกได้แล้ว เริ่มมีความหวัง แต่ก็ยังไม่มีความหวัง ซอมบี้ติดประตู ออกไปครับ คุณอย่าห้ามมายุ่งกับฉันอีก ออกไป มันไม่ออกอ่ะ มันติดตรงเนี้ย มันติดตรง โอ้ยแกอยู่ข้างในนั่นแหละแกจะติดอันนี้มาทำไม โอ้ยเนาะ อะไรก็ไม่รู้ เริ่มรำคาญแล้วนะแบบเนี้ย ซอมบี้ออกไม่ได้ เปลืองมากเลยอะเปลืองงบประมาณนะครับนะ เอานี่มานี่มาแปลงมา แปลงคุณอย่าดันไปนู่นสิให้ซอมบี้มันไหลออกไปสิ จะตัดภาพไปตอนที่เอาซอมบี้ออกได้นะครับ หลังจากความพยายามอยู่นานนะ ประมาณ3 นาที นะ มาแล้วนะครับ เจ้านี่กว่าจะมาได้นะครับ เขารอนานเห็นไหม3 นาทีอยู่ ซอมบี้ตัวเก่าอ๋อยังอยู่นะครับนะ ที่เราฆ่าไป ยิงไป นี่นะครับ2 ตัว ปวดตามาก นะครับไป บ้านต่อไปไปเจอกันแต่เราจะเจอร้านลุงแดงไหม ก่อนถึงสะพานนะครับนะ ถ้าไม่เจอร้านลุงแดงก่อนถึงสะพานก็จบ นะครับเดี๋ยวไปต่อบ้านต่อไปครับ ผมจำได้ว่าข้างหน้ามีหอคอยนะ เนี่ยมันมีหอคอย ถ้าจำไม่ผิด อ้าวหอคอยหาย อ้าวหอคอยหายไปไหนอ่ะ อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ มันมีซอมบี้ไหม ถ้าไม่มีก็ เอาตัวอันต่อไปนะครับนะ ซอมบี้โอ สงสารซอมบี้เหลือเกินนะครับนะ ไปดีกว่า ไม่มีอะไรเลยนะครับนะ ไปต่อบ้านต่อไปครับ ตอนนี้ครับเราเจอบ้านเอ๊ะ อุ้ยอะไรนั่น อู้ ซอมบี้ทุกคนเห็นซอมบี้เมื่อกี้ไหมครับ มันกำลังเผชิญความวิตกกังวลเดี๋ยว รถดิฟมากครับบอกไว้ก่อน ไหนดูซอม โอ้ ซอมบี้เกมนี้น่าสงสารจริงๆครับ บ้านนี้มีซอมบี้ต้องมีอ่ะ แต่มันเป็นบัฟอะสิ บัฟขายได้ไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆแกโดน แกต้องโดนนี่ ดีเกิลสุดเทพ แกเพิ่งออกมา ตายแล้วตายแล้ว ปืนลั่นอ่ะ โอ้โหมีหม้อน้ำไอ้มีถังน้ำมีถังน้ำนี่ สีน้ำเงิน นี่คุณเร็ว เจอกระสุนโอ้โหบ้านนี้ไม่ทุกอย่างมีอาหารด้วยหิวอยู่แต่บัฟอ่ะมันขายได้ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ก่อนอื่นขยับรถไปใกล้ๆนะครับนะ ขับรถไปใกล้ๆเลย ปุ่มสตาร์ทไม่มีอ่ะ โอ้ โอ้ยอีแมปนี่ โอ้ย พายุพัดมาอีกว่ะ โอ้ย มันอย่างกับวันที่เฟลที่สุดเลย วันนี้ มาอ่ะเอาบัฟออกมาก่อนต้องเอาบัฟออกมาก่อน ลากบัฟออกมาสิ บัฟมันตัวใหญ่มากเลย มันโอ้ยมีฝา โอ้ยฝานี่ หาของแปะนะครับนะ นี่คือวิธีขาซอมบี้ที่ถูกต้อง แปะได้ไหมอะสรุป โอ้ยนี่แปะได้ มั้ง ไม่รู้หรอกนั่นแปะไม่ได้ อะไรที่มันแปะได้บ้างอะ ถังกัมมันตภาพรังสีเหรอ ประตูไม่ได้มันได้ ล้อได้ล้อได้จำได้อยู่ เพราะไอตัวนั้นไง เหมือนตอนนี้เราจะขายบัฟไม่ได้ เพราะว่าเรา ลองดูก่อนปืนเชือกออกมาก่อนสิ ว่าขายได้ไหม แต่ก่อนถึงสะพานแล้ว ถ้าถึงสะพานแล้วยังไม่เจอร้านลุงแดงก็เฟลนะครับคลิปนี้ แต่ก่อน อื่นเนื้อใด อุ้ยติดได้อยู่ ดี จะได้เอาบัฟไปขายนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะอยู่กับเพื่อนนะ มีเพื่อนใหม่นะครับนะหนูมีเพื่อนใหม่แล้ว นะไป ของไม่น่าจำเป็นนะแต่ตอนนี้ผมหิวต้องหาของกิน โอ้ของดีมากอะแต่ผมไม่อยากเอาสักชิ้นเลย ผมจะไปขายซอมบี้ภารกิจคลิปนี้นะครับ กินให้มันหมดเลย หมดทุกอย่างแล้วอาหาร เอาคูลิ่งไปเปลี่ยน เอาคูลิ่งไปหนึ่งนะเผื่อน้ำมันหมด แต่น้ำมันเนี่ย ถ้ามันหมดแล้วก็ เพราะน้ำมันแก๊สออยล์ น้ำมัน เครื่องแล้วก็น้ำมันปกติไม่กินนะครับรถคันนี้ดีมากต่อไปไปเจอกันที่บ้านต่อไปครับ ต่อไปผมมีภารกิจว่าผมน่าจะแวะอีกบ้านสองหลังนะครับแล้วก็ ตะเวนตามหาร้านลุงแดนนะครับนะ ถ้าเจอร้านลุงแดนก่อนก็ขายเลยนะครับนะ ผมเอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อความเร็วนะครับ นะแต่ผมจะถ่ายไปด้วยเรียลไทม์ รถอันนี้คือรถที่เท่ข้างหลังแต่ข้างหลังสยุสยะนะครับลกหน่อย นะ ตอนนี้ <coughs> ตรงนู้นมีบ้านครับ นี่ครับไม่ใช่บ้านมันเป็นรถพ่วง แต่อุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้น้องซอมบี้ โหชนแป๊บเดียวไอ้รถบ้านนะ โอ้ดูน้องข้างหลังดิน้องเต้นดุกดิกดุกดิก น้องมิวแทน ถ้ามี Sprinter ในด่านนี้มันจะเป็นยังไง เฮ้ยมี buff มี buff เห็น buff แล้ว มี buff นะ เป็นซอมบี้เบโอ้ยมี buff 2ตัวเลยเหรอขายได้ไหมอ่ะ buff มันจะมีราคาไหม ลองดูนะครับนะ2ตัว น่าเยอะอยู่นะ อ๋อ ตายแล้ว ตัวข้างใน ให้ล่อมัน ให้มันออกมาได้ไหม โอ้โหมีหลายตัวบับอะ เอาตัวเดียวได้ไหม ไม่แต่ในบ้านบับมันออกไม่ได้อะ ในบ้านบับเราไม่น่าจะเอานะ บับที่อยู่ในบ้าน ปืน Deagle ขายมันจะได้กี่บาทวะไม่รู้นะครับนะ เอาของที่อยู่บนรถไหมเอาไปเปะซอมบี้ โอ้ยอย่ากลับมาคืนได้ไหม ฉันจะเอาปืนเชือก เฟลมากครับปันนี้ เอาเป็นกล่องกระสุน แล้วกันนะไม่ได้ใช้หรอกกล่องกระสุนนะ อ่ะ ปืนเชือกมา ช่วงขายซอมบี้ก็ต้องเป็นขายซอมบี้เท่านั้นนะครับ โอ้โหมา ไม่4ตัวแล้วเยอะมากนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้กำไรตัวละ30 บาทเลย ที่เท่าที่จำได้นะแต่ที่ผมต้องเก็บปืนอันนี้ใส่กระเป๋าเพราะว่า มันเป็น standard นะครับมันไม่ใช่ limited มันก็เลยต้องเก็บไปตลอดเวลาเผื่อมันหลุดหาย ไปไหม เฮ้ยรถไป แต่มันอาจจะหนักนิดหน่อยอะ ผมว่านะ อยากมองข้างหลังอะว่ามุมมองมันเป็นยังไง ต่อไปเราจะหาอีก2บ้านนะ แล้วกัน ให้2บ้านแล้วกันเป้าหมายแบบนี้ดีกว่า นะครับนะ แต่ก่อนอื่น โอ้คลิป ตอนนี้คือแบบ งงอะทำไมรถช้า ปัญหาของโทรศัพท์ผมก็คือขับรถผ่านบ้านแล้วมันช้า บึ้มแล้วก็ความเร็วรถเลยนะ นี่ขึ้นเนินเหรอขึ้นเนินหรือเปล่า เลยช้าๆเอ้ยไม่อันนี้ไม่ขึ้นแล้วอันนี้เริ่มลง ตรงนั้นเหรอ คืออะไร campsite เป็น campsite ที่ไม่มีอะไรนะครับนะ ผมหยุดดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ตอนนี้นะผมไม่ได้ยอมแพ้แหละแต่รถนี่แหละยอมแพ้นะครับ ขึ้นเนินเห็นไหม โคตรขึ้นนะแล้วบ้าน แบบเดียวกันติดกัน3หลังนะครับนะและหนักด้วยนะครับรถเนี่ย รถบอกสัญญาณว่าไม่ไหวแล้วนะครับ สำหรับซอมบี้มันติดล้อตรงนี้ครับบัฟเนี่ยมันไม่ไปนะครับ ภารกิจนี้บ้านเหมือนกันติดซ้ำบ้านติดกันไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันบ้านเหมือนกัน3หลังเลยอะนะภารกิจนี้เฟล โอ้โหภารกิจขาซอมบี้ ของเรานะครับ ยุติไปแล้วอุตส่าห์เจอของดีๆเยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องมา หนักล้อนะครับแล้วก็ขึ้นเนินด้วยขึ้นเนินยาวเลยนะครับนะ ขับมาได้ประมาณ 3,000 เมตร 500 เมตร จะหน้าจอเริ่มกรีดเลยนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ภารกิจ ขายซอมบี้ขอเฟลนะครับ เนื่องจากขึ้นเนินยาวเลยนะครับตั้งแต่ประมาณ 2,000 เมตรแล้วนะครับที่รถช้าผมเริ่มสังเกตมาตั้งแต่ 2,000 เมตรแล้วขึ้นเนินยาวเลยครับ นะแล้วก็ซอมบี้ ติดล้อด้วยนะครับ <laughs> ซอมบี้ติดล้อนะครับโอเคสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลานะครับครั้งหน้า จะมากันในช่วงอะไร map อะไร นะมาใน map a dusty trip หรือเปล่า map อะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น map a dusty trip ผมจะประกาศช่วงนะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย